สวัสดีครับ Run Around Reaction นะครับผมวันนี้เรากลับมากับคอนเทนต์เรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟียนะฮะ
ร้ายนักนะรักของมาเฟีย
ก็ อี พี ที่ เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
เราก็จะมาดูกันต่อว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะดำเนินไปยังไงนะฮะ แต่ก่อนจะไปดูซีรีส์กัน
อือหือ
เรามีสินค้าจาก Run Around Studio นะครับผม ก็มีมากมายเสื้อผ้าหมวกอะไรเงี้ย กระเป๋าผ้าทั้งหมดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ในกล่อง description เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยมีเยอะแยะมากมายนะครับผม
ใช่แล้ว
ก็ตอนนี้เราไปดูซีรีส์กันเลยฮะ
หายงอนผมได้แล้ว
ผมกลับบ้าน
ครับนาย คุณ
เกิดอะไรขึ้น
พวกมันแค่น่าจะมายิงขู่ครับนาย
ฉันก็ว่าไง
ผมว่านายกับคุณคิมเข้าไปรอดูสถานการณ์ข้างในดีกว่าไหมครับ
คิมไป
อ่ะเด็กไหนเนี่ย
ครับนาย ตอนนี้มึงอยู่ไหน บ้านหรือคอนโด
ผมพาหลานกับอินมาเที่ยวเกาะเต่า มีอะไรหรือเปล่า
กูมีเรื่องให้ช่วยนิดหน่อย กูอยากฝากคิมไว้กับมึง
ให้คิมอยู่กับผม
ใช่ เพื่อความปลอดภัยของคิม
มีอะไรเหรอ
นายจะให้คิมมาอยู่กับพวกเรา
กูไม่ติดนะ มาหลายคนก็สนุกดี
ได้ครับนาย พวกผมไม่ติดอะไร
ได้ ฉันฝากด้วยเด
ครับ
อย่าดื้อสิคิม คุณนั่นแหละที่อย่าดื้อ ฟังผมบ้าง ผมดูแลตัวเองได้
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคิม ทุกอย่างเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของนาย
แล้วไปอยู่กับเดย์มันปลอดภัยยังไงอ่ะ มันต่างจากอยู่กับคุณนักหรอ แล้วถ้าจะมีคนมายิงผมจริงนะ มันก็ยิงได้ปะ
อืมก็จริงอยู่ไหนก็ยิงอยู่ดีอ่ะ
ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ไปอยู่กับเดย์ซะ
ไม่ ถ้าคุณแม่ผมอยู่ที่นี่ ทั้งที่จริงก็มีคนเฝ้าเต็มบ้านคุณ ผมจะกลับบ้านกลับคอนโดผม
นายจะกลับบ้านหรือกลับคอนโดก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ คนรอบๆตัวนายจะตกอยู่ในอันตราย เชื่อฉันนะคิม ฉันแค่อยากให้นายปลอดภัย
พอคิดจะให้มา คุณก็ไปตามตื้อให้ผมมา
อืม
แต่พอคิดจะให้ไป
จะไล่เลย
คุณก็ไล่ผมไปอย่างนี้เหรอ
อยู่นี่ไม่ปลอดภัยกว่าเหรอ
ก็รู้สึกเหมือนกันว่าอยู่นี่
ไม่ใช่อย่างนั้นคิม
อืม
ฉันแค่ไม่อยากให้นายมารู้เรื่อง
ก็ถ้าไม่อยู่ในบ้านแล้วถ้าจะไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่มีใครเข้ามาได้อยู่แล้ววะ
อืม
มันไม่ทันแล้วคุณกมล ไม่ทันตั้งแต่ผมก้าวขาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว
จริง
ใคร
ผมลบครับ นายให้ผมมาบอกคุณคิมว่า วันนี้คงไม่กลับบ้านครับ เพราะนายต้องออกไปทำธุระข้างนอก
งั้นก็ฝากไปบอกเขานะ ว่าจะไปไหนก็ไป
เขาออกไปก็คือมายืนรอเขา
ไม่สนใจก็ไม่ต้องมาสนใจดิ ใครจะอยากให้สนใจด้วย
เออ
งง
อ่ะนอนไม่หลับ จะตีห้าแล้วป่ะเมื่อกี้
ใช่
ห้า อ๋อนึกว่าไม่หลับเลย
มันจะมาหลับช่วงเช้าได้แหละ
อืม
ไม่คิดจะโทรมาเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณคิมครับ
อ้าวผม แล้ว
นายไม่ได้มาด้วยครับ ยังอยู่ที่สำนักงาน มีหลายเรื่องที่นายต้องจัดการครับ
อืม
แต่นายเป็นห่วงคุณคิมมากเลยนะครับ
เป็นห่วงเหรอ แต่ก็หายไปเนี่ยนะ ช่างเขาเหอะ ว่าแต่ นายมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เอ่อ พรุ่งนี้เช้าลบจะมารับคุณคิมไปส่งที่เกาะเต่านะครับ ตอนนี้เดมอยู่ที่นั่น
โทรหาคุณกมลเลยนะ แล้วเอามาให้ฉันคุย
ครับ
มันไม่ดูเองอ่ะ
อืม
ว่าไง
นายครับ คุณคิมจะคุยด้วยครับ
ผมจะไปเกาะเต่า พอใจคุณยัง แล้วถ้าส่งผมไปอ่ะ ไม่ต้องมารับกลับนะ ไอ้คนบ้า
เอ็นดูอ่ะ
อืม เอาเองก็ได้ไหม
ไม่มันเสียศักดิ์ศรี
ครับนาย
ส่งมือถือให้คิมหน่อย
ไม่ได้แล้วครับ คุณคิมเข้าห้องไปแล้วครับ
คิมหงุดหงิดมากหรือเปล่า
ก็ใช้ได้ครับ
กำชับคนไปส่ง ดูแลความปลอดภัยคิมให้ดีด้วย
เดี๋ยวบ้านน่าปลอดภัยที่สุดแล้วจริงๆลูกน้องก็อยู่ตลอดไปนู่นไม่มีคนดูแลนะ
มีบอดี้การ์ดเก่าไง
มีคนเดียวไง
อืม ดูหลานก่อนเด้อ
หลานหลับแล้ว เรามาคุยเรื่องเราดีกว่า
ไฟมาจากไหน
ถ้าหลานตื่นอะ
เขียวขึ้นมาเลย
ไม่หรอก
ยืดจะเขียวก็เขียว
มันจะมีมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องปกติของซีรีส์วาย มีทุกเรื่อง love scene จะต้องมีไฟโผล่ขึ้นมามีแสงสวย
เออ อยู่ๆก็มีเสกไฟขึ้นมาเฉย
เออระวังหลานเห็น
ไม่เห็นแล้วตัดเข้าละ
คุณคิมครับ ผมส่งรายละเอียดของที่พักไว้ในแชทแล้วนะครับ
อืม
เอ็นดูอ่ะ หน้าแบบน้องน้อยมาก
ผมว่าคุณคิมโกรธพี่คมอยู่
ดูแลคุณคิมดีๆแล้วกัน ส่งให้ถึงที่นะ นายกำชับมา
รับทราบครับ
ไหนบอกมาเช้าไง
มาเช้าเนี่ยมาถึงเช้ามาตอนเช้าถึงตอนเย็น
เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
ไม่ต้อง ฉันไปเองได้
เขากำชับมาว่ายังไง โอ้โห
ไม่เขาน่าจะแอบตามไปอยู่นะ
ไอเดย์กูขอโทษนะเว้ยที่มารบกวนเวลาเที่ยวของมึงอะ
ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนี่
ใช่แล้วครับ เที่ยวหลายคนสนุกดี ผมเล่นกับแซลมอนสองคนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวกูจะพาหลานกับอินไปเล่นน้ำอ่ะมึงไปปะ
พวกมึงไปกันเถอะ เดี๋ยวกูขอพักก่อนแล้วกัน
ไม่ไปจริงๆเหรอครับพี่คิม ไปดำน้ำเล่นกัน ดูปะการังด้วยนะ
แซลมอนอยากเห็นปลานีโม่
กูว่าให้คิมพักก่อนดีกว่ามึงเล่นกับหลานมันนั่นแหละ
ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยนะครับ
ยิ่งใหญ่แต่โดดเดี่ยวเวอร์
ไอเดย์โทรมาบอกว่าตอนนี้คุณคิมถึงที่พักแล้วครับ
คิมไม่รับสาย
เขาหลับเขาหลับเขาหลับ
อืม ไม่หรอก
ปิดเสียงนั้นก็ดี
เดี๋ยวกูปลุกหลานอาบน้ำก่อนมึงไปอาบที่ห้องเลย
พี่คิม
อ้าวอิด
เดี๋ยวรอผมอาบน้ำแล้วเราไปกินข้าวนะครับ
ได้เลย ว่าแต่เดย์เนี่ยก็เหมาะกับเป็นคุณพ่อเหมือนกันนะเนี่ย อย่างเท่เลย
เดย์ดูแลหลานดีที่หนึ่งเลย ตอนนี้แซลมอนติดเดย์มากกว่าผมแล้วครับ
อืม
เออเสียดายที่พี่คิมไม่ไปดำน้ำด้วยกัน สนุกมาก เจอปลาการ์ตูนด้วยนะ
พี่ก็เสียดายเหมือนกัน ไว้พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพี่จะไม่พลาดเลย
ไปอาบน้ำไปอิดมัวแต่คุยเล่นเดี๋ยวไม่สบาย ครับ ไป
เฮ้ย
ไปอาบน้ำได้แล้ว มัวแต่คุยเล่นอยู่ได้เดี๋ยวไม่สบายเอา
เอ้ย moment เดียวกัน ฝันถึงงานแต่งงานของกัน
ถ้าเรากับคุณกมลเป็นแบบนี้บ้างก็คงจะดี ไม่ ไม่มีทางซะหรอก
เอ็นดู
จะบ้า
แซลมอนครับ ปากเลอะหมดเลย มานี่มา เดี๋ยวนาเดียเช็ดให้ โอ้ กินเลอะเนี่ย ค่อยกินนะครับ
อืม
ครับ
โอเคเสร็จแล้วครับ ไปได้เลย
อืม เหมือนพ่อแม่ลูกกันจริงๆนะเนี่ย
อ่ะ
เหมือนอะไรล่ะพี่คิม ผมเป็นผู้ชายนะ
ก็เป็นผู้ชายนั่นแหละ แต่ก็เป็นแฟนไอเดย์มันไง
อืม
แต่พี่คิมก็
เฮ้ย อะไรของมึง
กูชอบโมเมนต์ครอบครัวมึงว่ะ ดูน่ารัก แล้วก็รักกันมากเลย
อิด มึงคิดมากแล้วกูคิมแล้วเหรอ
ไออิด ไม่ต้องคิดมากนะ เรื่องพี่กับไอเดย์อ่ะมันผ่านไปนานแล้ว แล้วตอนนี้ไอเดย์มันก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพี่แค่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
อืม
คือกู คือผม ไม่ได้คิดมากเรื่องพี่คิมกับไอเดย์เลย เข้าใจผิดกันไปหมดแล้วเนี่ย ผมกำลังคิดว่า นี่เป็นแฟนของนายใช่ไหม
ไม่ใช่
อุ๊ย
พูดอะไรของมึง ดูหน้าไอ้คิมด้วย เอ้า กูสงสัยอ่ะ
คิมน่าเศร้าเลย ขอโทษนะครับ ที่ทำให้เสียบรรยากาศ
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็แค่ไม่อยากให้อิดไม่สบายใจอ่ะ เรื่องพี่กับไอเดย์มัน
คือผมไม่ได้คิดมากเรื่องพี่คิมกับไอเดย์นะครับ พี่คิมอย่าคิดมากเลยนะ กินกันดีกว่า กุ้งเผาอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นาเดแกะให้อร่อยมาก
ครับนาย
อืม
อยู่กับคิมหรือเปล่า
ครับ ตอนนี้อยู่ด้วยกันครับ
แล้วทำไมคิมไม่รับสายฉันวะ
กินอยู่
ฉันโทรมาตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ย หน้าตีจริง
เดี๋ยวถามให้ครับ ไอ้คิม ทำไมมึงรับโทรศัพท์นายอ่ะเขาโทรหามึงตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว
ก็กูไม่ได้ยินเสียงมั้ง กูก็ไม่ได้พกโทรศัพท์มาด้วยนี่
ให้ฉันคุยกับคิมหน่อย
ครับ คิม คุยกับนายหน่อย
ไม่อ่ะ ไม่อยากคุย
เออ ดีมาก
นายได้ยินใช่ไหมครับ
ไอเดย์ให้ฉันคุยกับคิม คิมเข้าใจฉันผิดอยู่
เปิด speakerphone
แล้วแต่มึงแล้วกัน กูไม่อยากบังคับใครอ่ะ
อืม
ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ลำบากใจกันทั้งหมดอ่ะบรรยากาศแย่มาก
จริง
ครับ
นี่นายจงใจไม่รับสายฉันใช่ไหม
คุณก็รู้นี่ แล้วจะโทรมาทำไมอีก ไม่ได้สนใจกันแล้วนี่
น้อยใจฉันเหรอ
ผมไม่ได้น้อยใจอะไรคุณทั้งนั้นแหละ ถ้าจบเรื่องทุกอย่างแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องมารับผมเลยนะ
เออ
ผมจะกลับบ้านผมเอง
เออเลยกลับ
คิดว่าฉันจะปล่อยนายไปง่ายๆเหรอคิม อย่าเพิ่งงอนฉันตอนนี้เลย ฉันยังไม่มีเวลางอนาย
เออ
โอ้ย
ไม่ต้องมา ไม่อยากเห็นหน้าอยู่แล้ว คนบ้าเอ้ย
แล้วน้าคิมไม่กินข้าวเหรอฮะ
คิมไปคุยธุระมาครับ
อะไรอร่อยบ้างครับ แซลมอนแนะนำนะคิมหน่อยสิ
กุ้งฮะน้าเดย์แกะให้อร่อยมาก
อืม ซีนนี้ยากเหมือนกันเนาะ
เออ ใช่สิ แล้วพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนกันนะ
อ๋อ คงพาไปเล่นอาหารแล้วแหละ
มาหลายวันมากเลยนะ
อืม
งั้นพรุ่งนี้
กว่าเขาจะมา
ไปเล่นน้ำทะเลกับแซลมอนดีไหม
ครับ
นึกถึงเขาไปหมดเลยหรือไง
เพราะนายเหรอ
อะไร
ก็เพราะนายอ่ะ เลยทำให้มันเป็นแบบนี้ ดูหงุดหงิดอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาสักหน่อย
แต่แข็งนะ
อืม
เลิกลักนะ
นี่พอห่างมันก็นึกถึงเขาเนาะ
อืม
อย่ามาดูแลหรือเอาใจใส่ผมมากเลยนะคุณขโมย
อืม
เพราะผมไม่อยากจะถลำลึกไปมากกว่านี้แล้ว
อืม
พี่คิมครับ นอนยังพี่
ยังเลยอิดประตูไม่ได้ล็อกอ่ะเข้ามาได้เลย
ถ้าพี่ยังไม่ง่วงอ่ะออกไปดูหนังกับผมไหมพี่
เอาดิพี่ยังไม่ง่วงเหมือนกัน
อืม
ดีเลยพี่ไม่งั้นผมต้องดูหนังคนเดียวแน่เลย
แล้วไอเดย์อ่ะ
ไอเดย์มันเข้านอนพร้อมแซลมอนไปแล้วครับผมไม่อยากกวนมันอ่ะมันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
แต่มา <laughs> แต่มากวนพี่คิมละ
พี่ถามได้ไหมอิดชอบเดย์ตรงไหนหรอ
พี่ถามอะไรเนี่ย
เขินเหรอถ้าเขินเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้นะ
เปล่าพี่ถ้าถามว่าชอบเดย์ตรงไหนอ๋ออืมอาจจะเป็นเพราะเดย์ก็คือเดย์มั้งมันรักอย่างที่ผมเป็นอ่ะแล้วมันก็ทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วพี่ล่ะเริ่มชอบนายบ้างยังครับ
อืมตรงมาตรงกลับ
เรื่องพี่อ่ะช่างมันเถอะ
เออ
ไปก่อนไปเดี๋ยวพี่ตามไป
โอเคครับ
ครับ
อืม
นั่งสิ
ใบบุญเหรอ
นั่งบนเก้าอี้สิ นั่งพื้นแบบนั้นเนี่ย ถ้าคิมรู้ฉันโดนด่าตาย
ครับ
นายเอาโทรศัพท์มาใช่ไหม
อ๋อ ครับ
โทรหาคิมให้ฉันหน่อยสิ ชวนคิมคุย ฉันไม่อยากให้คิมเหงา
ให้ผมโทรหาพี่คิมแล้วชวนคุยเหรอครับ
ใช่ คิมโกรธฉันอยู่นะ โทรไปก็ไม่รับสาย แต่ถ้านายโทรไปเนี่ย ยังไงคิมก็ต้องรับแน่ๆ
อืม
ครับ
เปิด speakerphone ด้วย
โอ้ย
ครับ
อยากได้ยินเสียงเข่าแต่
สั่งเก่งจังวะ
ฮัลโหลใบบุญ
สวัสดีครับ คือ พี่คิมใกล้จะนอนหรือยังครับ
ยังเลยอ่ะ แต่พี่ว่าจะออกไปดูหนังหน่อย ใบบุญโทรมามีอะไรหรอ ทำไมยังไม่นอนฮะ
ผมก็ใกล้จะเข้านอนแล้วครับ
แต่พอดีโดนสั่ง
ถามคิมให้หน่อย ว่าโกรธฉันอยู่หรือเปล่า
เออ
ได้ยินแล้วนะ
อืม
พี่คิมโกรธคุณกมลอยู่หรือเปล่าครับ
จั่วขนาดนี้ก็รู้แล้วแหละ เป็นคิมต้องรู้แล้ว
ทำไมถึงถามพี่เรื่องโกรธคุณกมลหรือเปล่า
เออ คือ
ใครใช้โทรมาใบบุญ คุณกมลหรือเปล่า
จริง
คือ
ใบบุญ เดี๋ยวนี้เข้าข้างคุณกมลมากกว่าพี่แล้วเหรอ
อ่ะ
เอา
พี่คิมอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับ
คือ
คุณกมลบอกผมว่า พี่คิมโกรธคุณกมลมาก เขาก็เลยให้ผมโทรหาพี่คิมอะครับ
แล้วนี่คุณกมลนั่งข้างๆใช่ไหม เขาใช้เปิดลำโพงด้วยใช่ไหม
อ๋อครับ
เก่งจริง
นี่คุณกมล ทำไมชอบทำให้ผมหงุดหงิดอยู่เรื่อยอะ แล้วทำไมต้องไปกวนใบบุญด้วย พรุ่งนี้ใบบุญเขามีเรียนนะ คุณเลิกทำตัวเป็นเด็กได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็รับสายฉันสิ
ไม่ ถ้าคุณจะคุยกับผมอะต้องมาเจอหน้าเท่านั้น ผมไม่คุยทางโทรศัพท์ อ๋อใบบุญ แล้วถ้าพรุ่งนี้ตื่นสายอะพี่ไม่รู้ด้วยนะ
ๆอืม
อ๋อครับ
เมียเหวี่ยงแล้ว
คิมนี่ฉลาดจริงๆนายว่าไหมใบบุญ
ครับ
ได้ยินเสียงแล้วค่อยมีแรงทำงานหน่อย นายนี่มันลูกรักคิมจริงๆนะใบบุญ ไปนอนซะ
อืม
ครับ
จะคุยกับฉันแค่ตอนเจอหน้ากันสินะ
ตามไปหาแน่
เอ้า ใบบุญ ทำไมยังไม่นอนอ่ะ
ครับ
แล้ว มีอะไรหรือเปล่า
ผมแค่สงสัยอะครับ
สงสัยเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องคุณกมลกับพี่คิมอะ ผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
อืม ถ้าพี่ตอบได้นะ
คุณกมลดูรักพี่คิมมาก แล้วก็ดูแคร์พี่คิมมากๆ รู้ว่าพี่คิมโกรธแต่ทำไมถึงไม่ยอมไปหาพี่คิมอะครับ
บางทีคนเราก็ทำทุกอย่างตามที่ใจคิดไม่ได้หรอกนะใบบุญ
ครับ คนเราทำตามใจตัวเองไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ถึงแม้จะอยากทำมากก็ตาม
ฮะ ใบบุญ ต้องการจะสื่ออะไร
ไปนอนเถอะ
พี่คมเหนื่อยไหมครับ พักผ่อนบ้างนะ
พี่อะไม่เป็นไรหรอกเป็นห่วงตัวเราเองเถอะไหนจะเรื่องเรียนไหนจะต้องช่วยยายอีกอายุแค่เนี้ยทำอะไรเยอะแยะแล้ว
แต่ผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แค่นี้ยังเล็กน้อยไปสำหรับผม เท่านี้ยังไม่เท่าที่คุณกมลกับพี่คิมทำให้ผมเลยนะครับ
เก่งมากเป็นเด็กดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะพี่จะคอยดูใบบุญค่อยๆเติบโต
แต่ผมก็ต้องขอบคุณพี่คมด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมรู้จักคิดอะ
อืม
อืม
ดีแล้วไปกลับไปนอนเถอะ
เฮ้ยกินขนมปัง
กาแฟหน่อยไหมครับพี่ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเหรอครับ
นิดนึงอ่ะพอดีดูหนังแล้วก็คิดตามหนังเลยนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เพราะนายเหรอวะ
เกี่ยวอะไรกับนายมึงไงดี
นายมึงนะไม่ใช่นายกู
อืม
คุณนะ
พี่คิมเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกพวกผมได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
อิดมึงไปนั่งนู่นปะถ้าแซลมอนตื่นอ่ะเดี๋ยวกูพาไปหน้าหาด
ทำไมจะตัวเท่ากันเลย
พี่คิมไปเล่นน้ำกัน
เล่นน้ำกันเจ๊มาด้วยดิ
เฮ้ยไปเถอะไป
น้ำเล่นน้ำกันไปเร็ว
นาเดไปไหม
ไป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 
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้โอ้โอ้กระแทกก่อนไหม
โอ๊ยแสบแสบแสบ
ก็อิดบอกแล้วไงว่าอย่าวิ่งตากแดด
ไฟไหม้เออไม่ใช่ไฟไหม้ แดดไห
แสบ
ก็ใส่เสื้อไม่ใช่เหรอ
แซลมอนเป็นอะไรอ่ะ
แซลมอนแสบหลังครับพี่คิม
โอ้ยแสบ
ผมเอาครีมทาให้แล้ว น่าจะช่วยบรรเทาได้บ้าง
แบบนี้ต้องใช้ว่านหางจระเข้เท่านั้นนะ
ใช่
ไม่งั้นไม่หายหรอก
มัน sunburn อ่ะ
โอ้ ย
แต่เราไม่มีอ่ะ
มันต้องใช้ after sun
เอาแต่ซัน
เด งั้นเดี๋ยวมึงดูหลานก่อนนะ เดี๋ยวกูออกไปซื้อ
กูไปซื้อเอง
แต่ว่า
แต่แป๊บเดียว ถ้ามีใครมาเคาะประตูอ่ะ ห้ามเปิด ดูหลานด้วย
อิดพี่ว่าเอาผ้าชุบน้ำเย็นหมาดๆมาประคบดีกว่าไหม
อืม
จะได้บรรเทาอาการแผลแสบร้อนด้วย
ให้ผิวมันเย็นลง
โอ้ย
ก็เขาใส่เสื้อนะ
ไม่มันอาจจะมีตอนถอดเสื้อเล่นแล้วเราไม่เห็นไง
เป็นไงล่ะคนเก่งฮึตอนบ่ายยังวิ่งโชว์กล้ามให้นาคิมดูอยู่เลย
นี่ไง
อืม
ตอนนี้แสบฮะนะคิม
อย่าเปิด
ใครมาอีกเนี่ย
แสบ
เขาบอกไม่ให้เปิดไง
เดี๋ยวอิดดูแซลมอนไปพลางๆนะ เดี๋ยวพี่ไปเปิดให้
เขาเพิ่งเตือนไปเมื่อกี้
อย่า
เก็บไหม
เขามาเก็บจานอ่ะอิด
อ๋อ ให้เขาเข้ามาเลยก็ได้ครับ
เขาสั่งว่ายังไงฮะ
ไม่แต่ว่ามันอันนี้คือพนักงานคนเดียวกันกับวันที่มานะ
หรอ
อืม
นี่ไง
อิดแซลมอนระวัง อันนี้เอาไปไป
เฮ้ย ปล่อยพี่กูด้วย
ไอ้แซลมอนไป
แต่พนักงานก็อาจจะโดนใช้มาโดน เอาปืนจ่อมาอีกที
เฮ้ยเมื่อกี้ สำหรับน้องชายกับหลานชายของฉัน ต้องมาเจ็บตัวเพราะแก
เราก็ยังไม่เคยบอกเรื่องเดย์กับคุณกมลเลย พี่รู้จักคนชื่อเชอรี่ไหม มีอะไรหรือเปล่าใบบุญ เออเหมือนจะมาที่บ้านเมื่อคืน เธอเป็นใครเหรอครับ
อุ๊ยทำให้เขาคิดมากอีก
ยังไง
ก็มาที่บ้านไง
เออ
มาที่บ้านตอนที่ไม่อยู่
แล้วเขาก็ยังคิดอยู่ว่าแบบเออไล่แล้วเนาะเหมือนที่เชอรี่เคยพูดครั้งก่อนปวดหัว นี่นะผลของการไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่นะเขาบอกห้ามเปิดประตูนะ
เออ
ยังไม่ทันถึงห้านาทีเลย
เขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ก็ห้ามเปิดคือห้ามเปิด
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวไปรอดูกัน
ฟังแล้วทำตามนะทุกคน
รอดูกันว่าเขาจับไปไหนนะ อี พี หน้า เอาไปทำอะไรยังไง
แต่ดูในตัวอย่างก็ดูรอดออกมานะ
เออ ดูหลุดรอดมาแล้วแต่อยากรู้ว่าใคร
คิดว่าแบบน่าจะมามาพอด
มาช่วยทัน
ี
อ่า ก็เดี๋ยวไปรอดู อี พี หน้าแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้พวกเราก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Run Around ด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ใช่วันนี้พวกเราไปแล้ว บ๊ายบายครับ